สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำกล้อง Wi-Fi อีกรุ่นหนึ่งนะครับของ WATASHI นะครับซึ่งจะเป็นกล้องทรงกระบอกนะครับเป็นรุ่น ดับเบิลยู ไอ โอ ที หนึ่งศูนย์ห้าห้า เอฟ บี สี่ นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นกล้องที่สามารถติดตั้งภายนอกได้นะครับได้รับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกหก นะครับ ความละเอียดของกล้องนะครับจะอยู่ที่ สี่ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ในตอนคืนนะครับก็สามารถที่จะให้ภาพสีได้นะครับผมแล้วก็รองรับระบบ Smart Dual Light นะครับหากว่ามีการเคลื่อนไหวที่หน้ากล้องในตอนคืนนะครับตัวกล้องก็จะสามารถเปิดไฟได้อัตโนมัตินะครับ ตัวกล้องนะครับรองรับเมมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับมีไมค์แล้วก็ลำโพงสามารถพูดคุยโต้ตอบได้เช่นเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องกันเลยนะครับผมตัวกล้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ทางด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นขาของเขาเนี่ยนะครับก็เราสามารถที่จะคลายตรงนี้นะเพื่อที่จะปรับมุมนะครับ คลายตัวนี้นะครับแล้วก็ เจ้าตัวกล้องเนี่ยเขาก็จะหลวมแบบนี้นะครับหากว่าเราขันแน่นปุ๊บแล้วเนี่ยปุ๊บนะครับก็จะเป็นการล็อกมุมนะครับก็จะเกิดความหนืดขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะปรับมุมได้นะครับผมไปตามจุดที่เราต้องการนะครับ สำหรับตัวสายเขานะครับก็จะยาวประมาณเกือบสามเมตรนะครับสายที่เขาให้มาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองแกะดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ยาวนะครับประมาณ สองเมตร สองเมตรกว่าๆได้นะครับผมสำหรับสายตัวนี้นะครับที่เขา ให้มากับตัวกล้องตัวนี้นะครับ ทางด้านหลังตรงนี้นะครับทางด้านใต้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของลำโพงนะครับแล้วก็เจ้าตัวปุ่มรีเซ็ตกับช่องใส่ Memory Card นะครับ ทางด้านหน้าก็จะประกอบไปด้วย ตัว แอล อี ดี นะครับจะอยู่รอบนอกตรงนี้นะครับส่วนอินฟราเรดเนี่ยก็จะอยู่รอบในนะครับที่จะเป็นไฟสีแดงๆนะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เมมให้ดูนะครับผม สำหรับตัวเมมนะครับก็จับ คว่ำลงนะครับอ่ะจับหงายขึ้นนะครับถ้ากล้องอยู่ในลักษณะนี้ก็คือจับเจ้าเมมเนี่ยหงายขึ้นนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่าแล้วลองกดดูได้นะครับว่ามีเด้งๆหรือเปล่าถ้าเด้งๆคือว่าถูกทางแล้วแล้วกดเข้าไปให้สุดเลยนะครับเขาจะทำการล็อกนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับผม นะทีนี้นะครับในตัวกล่องนะครับ ในตัวกล่องเขาเนี่ยก็จะมีตัวอะแดปเตอร์แบบนี้มาให้เรานะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์นะครับผม แล้วก็จะมีพุกน็อตแบบนี้มาให้ยึดกล้องด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตเลยนะครับก็เดี๋ยวเบื้องต้นก็เสียบอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็รอกล้องเขาบูตนะครับ ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วนะครับ อ่าก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ ถ้าตัวกล้องเนี่ยยังไม่เชื่อมยังไม่ได้เชื่อมต่อหรือยังไม่ได้เซตค่านะก็จะมีเสียงร้องอย่างนี้นะครับตึ๊ดตึ๊ดนะครับถ้าว่าลูกค้าเนี่ยนำไปใช้แล้วไม่มีเสียงแบบนี้ให้กดปุ่ม reset แช่ไว้สักประมาณสิบวินาทีนะครับผม อ่าเขาก็จะร้องแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับตัวมือถือก็จะใช้เป็นแอป WATASHI IoT เช่นเดิมนะครับสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้จาก App Store และก็ Play Store เลยนะครับจากนั้นก็ลงทะเบียน ด้วยอีเมลให้เรียบร้อยนะครับ ในมือถือของเรานะครับก็จะใช้ Wi-Fi นะครับที่เป็นคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับก็จับ Wi-Fi บ้านเราไว้ด้วยนะครับแล้วก็เปิดบลูทูธได้เลยนะครับเปิดบลูทูธไว้ด้วยนะเพราะว่ากล้องรุ่นนี้จะเป็นกล้องที่สามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้แล้วนะครับก็จะเชื่อมต่อง่ายมากๆเลยนะครับจากนั้นเข้าแอป WATASHI IoT นะครับ นะฮะ แล้วก็มากดบวกทางด้านบนขวามือนะครับ จากนั้นกดเพิ่มอุปกรณ์ครับผม นะครับตัวแอปพลิเคชันนะก็จะค้นหากล้องขึ้นมาโดยอัตโนมัติแบบที่เราเห็นตรงนี้เลยนะครับจากนั้นกดเพิ่มนะครับ แล้วก็จะปรากฏชื่อ Wi-Fi ที่เราจับนะครับจากนั้นก็กรอกรหัส Wi-Fi ให้ถูกต้องนะครับ กดถัดไปครับผมแล้วก็รอการเชื่อมต่อนะครับอ่าอันนี้กล้องเขามีการตอบสนองนะครับก็จะดังตึ้งตึ้งตึ้งไฟจะกระพริบลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับในการแอดกล้อง WATASHI IoT ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับเราสามารถกดรูปดินสอตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ตั้งค่านะครับ ตั้งตั้งชื่อของตัวกล้องนะครับถ้าเราไม่ตั้งเราก็สามารถกดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับผมแล้วตัว กล้องก็จะรันภาพขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันต่อนะครับว่าตัวกล้องนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นเลยนะครับให้กดตรงรูปหลังคาบ้านตรงนี้นะครับเขาก็จะมี ฟังก์ชันขึ้นมาให้เราเลือกใช้แบบนี้นะครับ การแคปหน้าจอนะครับแคปภาพ แบบว่าเรียลไทม์นะหรือภาพสดก็กดตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าจะบันทึกเป็นแบบวิดีโอนะครับก็กดบันทึกตรงนี้นะครับ กด ไปจนกว่าเราจะ พอใจนะครับผมถ้าเราสิ้นสุดตรงไหนก็กดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ภาพที่เราแคปหรือว่ากดบันทึกไว้เนี่ยจะมาอยู่ในแกลเลอรี่ตรงนี้นะครับผมที่เราบันทึกไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Playback เนี่ยก็จะเป็นการดูย้อนหลังนะครับเดี๋ยวเราจะออกมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ Private Mode นะครับจะเป็นในเรื่องของการหยุดให้กล้อง ไม่บันทึกนะครับก็คือสั่งให้กล้องมาหยุดบันทึกนะครับหากเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ถ้าต้องการที่จะ กลับมาให้ทำงานเหมือนเดิมก็กด Turn on Camera ตรงนี้นะครับกล้องก็จะกลับมาสู่สภาวะปกตินะครับ ในส่วนของ Night Mode นะครับเขาก็จะมีให้เลือกอยู่ สาม ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ก็คือ Smart Mode นะครับ กรณีนี้เนี่ยก็คือกลางวันภาพจะเป็นสีปกตินะครับ กลางคืนภาพจะเป็นขาวดำแต่เมื่อมีการเคลื่อนไหวที่หน้ากล้องในตอนคืนนะครับ กล้องก็จะเปิดไฟอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สักระยะเวลาหนึ่งกล้องก็จะตัดเข้าสู่ระบบอินฟราเรดเป็นภาพขาวดำนะครับ ไฟก็จะได้ไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้านนะครับผม หากว่าเราเปิดอินฟราเรดนะครับ ก็คือกลางวันเป็นขาวดำอ่ะ โทษครับ กลางวันจะเป็นภาพสีปกตินะครับ แล้วกลางคืนก็จะเป็นภาพขาวดำตลอดทั้งคืนเลยนะครับ แต่ถ้าเลือกเป็น Color Light Mode เนี่ย กล้องก็จะเปิดไฟตลอดทั้งคืนเลยนะครับ กลางวันก็จะไม่เปิดไฟก็จะเป็นภาพสีปกติอยู่แล้วนะครับผม นะฮะ แล้วก็ Device Volume เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ เสียงของตัวกล้องนะครับ ความดังของลำโพงตัวกล้องนะครับ Motion Detect นะครับ ก็จะเป็นการเปิดเพื่อตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับผม แล้วก็ Sound Detection เนี่ยหากว่าเราเปิดเมื่อมีการคนมาพูดคุยกัน หรือว่ามีเสียงอะไรที่มันดังๆแถวๆกล้องเนี่ย ตัวกล้องก็จะแจ้งเตือนเข้ามานะว่ามีการตรวจจับเสียงได้นะครับ และอันนี้จะเป็นในไซเรนนะครับ เราสามารถที่จะกดแบบแมนนวลแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะดังลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะเสียงที่ดังแบบนั้นนะครับผม ในส่วนของ light นะครับ เราก็สามารถที่จะกดเปิดไฟได้เลยนะครับ ไฟก็จะ มีความสว่างประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่อยู่ทางด้านหน้ากล้องนะครับ เราสามารถที่จะ ปิดเปิดจากตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาให้เขา เปิดก็ได้นะว่าเป็นช่วงเวลาไหนนะครับ นะครับ จะตั้ง ช่วงเวลานะครับว่าเวลานี้เปิดนะครับ แล้วก็อีกเวลาหนึ่งปิดอะไรแบบนี้นะครับ สามารถมาตั้งตรงนี้ได้นะครับผม นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเบื้องต้นที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะไปดูกันในส่วนของข้างในนะครับ ก็กดที่จุดสามจุดด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็ลูกค้าควรที่จะไปเช็ค Memory Card ก่อนนะครับผม หากว่าใส่เมมเข้าไปแล้วเนี่ยเราควรที่จะมาในส่วนนี้เป็นอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือหัวข้อตั้งค่าการตั้งค่าการ์ดหน่วยความจำนะครับ ถ้าตัวกล้องเขาเจอ Memory Card ก็จะมีค่าของตัว Memory Card ความจุขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยก็แนะนำให้ลองเอาไป format กับคอมก่อนสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใส่มาขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ลอง format Memory Card ผ่านแอปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม นะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของ recording setting นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สำคัญนะครับ ก็คือเราต้อง เปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ หากว่าจะให้ตัวกล้องเนี่ยบันทึกภาพนะ ถ้าเราปิดสวิตช์ตัวเนี้ย จะไม่มีการบันทึกใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับ ต้องเข้ามาดูด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นการบันทึกแบบวนซ้ำนะครับ ถ้าเราเปิดไว้เนี่ยนะครับ ตัวกล้องก็จะบันทึกวนทับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราปิดปุ๊บเนี่ย ถ้าเมมเต็มแล้วเขาก็จะหยุดบันทึกนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้เปิดไว้ทั้งสองอันนะครับ ปิดเสียงบันทึกเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะไม่ให้กล้องบันทึกเสียงนะครับ ก็เปิดไว้นะครับ นะฮะ ถ้าเราเปิดไว้แบบนี้นะครับกล้องจะบันทึกแค่ภาพไม่บันทึกเสียงนะครับแต่ถ้าเราปิดนะครับกล้องก็จะทำการบันทึกเสียงนะครับในโหมดบันทึกเนี่ยนะครับก็จะมีการบันทึกแบบต่อเนื่องกับกิจกรรมนะครับต่อเนื่องก็คือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะ ที่ว่าเมื่อมีการเคลื่อนไหวแล้วตัวกล้องจะค่อยบันทึกภาพนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการจะช่วยประหยัดเมมนิดนึงนะครับ นี่ผมเลือกเป็นบันทึกต่อเนื่องแล้วกันนะครับ นะ แล้วก็หลักๆตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของการตั้งค่าการตรวจจับตรงนี้ก็มาดูนิดนึงนะครับสวิตช์แจ้งเตือนการตรวจจับนะครับก็สามารถที่จะเปิดตรงนี้นะครับ เปิดปุ๊บนะครับเขาถึงจะมีการตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ในส่วนของภาพกิจกรรมเนี่ยเราสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็ตั้งพื้นที่ที่ตรวจจับได้นะครับพื้นที่ที่เป็นสีแดงนะครับก็คือพื้นที่ที่มีการตรวจจับนะครับหากว่าเราต้องการตรวจจับเป็นบางบางบางโซนนะครับเราก็สามารถตีกรอบอะไรแบบนี้ได้นะครับผมนะอันนี้ผม ตั้งอ่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราเลือกโซนได้นะครับ ว่าจะให้ตรวจจับบริเวณไหนนะครับอันนี้ผมก็เลือกเป็นทั่วเฟรมแล้วกันนะครับ ตรวจจับร่างกายนะครับก็หากว่าเราเปิดเนี่ยตัวกล้องก็จะมีการคัดกรองนิดหนึ่งครับก็จะไม่ตรวจจับมั่วซั่วนะก็จะพยายามที่จะตรวจจับ ลักษณะ ที่มาเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือจะเหมือนมนุษย์ที่สุดนะครับก็ถึงจะตรวจจับนะครับก็จะเน้นเป็นตรวจจับร่างกายมนุษย์เลยนะครับส่วนเค้าโครงวัตถุเนี่ยนะครับหากว่าเราเปิดไว้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีเอ่อ มีเป็นกรอบขึ้น detect ไว้นะครับสำหรับเวลาที่ร่างกายบุคคลมาเดินผ่านนะครับ อ่าแล้วก็ตรวจจับเสียงก็จะเป็นฟังก์ชันเดียวที่อยู่กับข้างหน้านะครับในส่วนของ Trigger Siren เนี่ยนะครับหากว่ามีการเคลื่อนไหวที่หน้ากล้องเนี่ยนะครับตัวกล้องก็จะร้องเลยนะครับจะร้องอัตโนมัตินะครับหากว่าเราเปิดไว้อ่าเดี๋ยวนี้ผมจะ ลองเดินผ่านหน้ากล้องให้ดูนะครับผม อ่าก็จะเป็นลักษณะนั้นเลยนะเขาจะดังอยู่ประมาณ เห็นทีว่าจะดังอยู่ประมาณสิบวินาทีหรือถึงสิบห้าวินาทีโดยประมาณนะหากว่ามีการตรวจจับเคลื่อนไหวได้นะครับอันนี้เขาจะดังอัตโนมัติแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเงียบไปถ้ามีการ เคลื่อนไหวอีกเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรฮะเขาก็จะมีการแจ้งเตือนมีเสียงไซเรนอีกทีหนึ่งนะครับผม นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตรวจจับการเคลื่อนไหวแล้วก็สั่งให้ตัวกล้องร้องอัตโนมัตินะครับผม นะครับ แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าฟังก์ชันพื้นฐานนะครับก็จะมีในส่วนของ ไฟแสดงสถานะนะครับถ้าหากว่าเราไม่ต้องการให้ไฟ ข้างหน้าของกล้องนะครับที่เป็นดวงเล็กๆนะครับ ดวงเล็กๆตรงนี้ติดนะครับเราก็ปิดตรงนี้ไปนะครับเขาก็จะดับนะครับผม นะฮะทีนี้ผมก็อยากจะเปิดไว้นะจะได้รู้ว่ากล้องทำงานอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็พลิกหน้าจอนี้ก็คงไม่ได้ใช้แล้วเราน่าจะติดกล้องได้ถูกทางอยู่แล้วนะครับในส่วนของรูปแบบการสนทนานะครับฝ่ายเดียวเนี่ยก็คือเราต้องกดรูปไมค์แช่ไว้แล้วก็พูดนะครับแต่ถ้าเราเลือกเป็นสนทนาสองฝ่ายปุ๊บเนี่ยนะครับ ตรงที่หน้าแรกตรงนี้นะครับจากเดิมเขากลายเป็นรูปไมค์ปุ๊บเขาจะกลายเป็นรูปโทรศัพท์เราสามารถกดแล้วก็คุยได้เลยนะครับ ฮัลโหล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 อ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่นี้ผมตั้งกล้องไว้ใกล้กับมือถือนะมันก็อาจจะเกิดอาการหอนนิดนึงนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของ playback กันอีกสักนิดนึงนะครับ playback เนี่ยการดูย้อนหลังนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลื่อนแบบนี้ได้นะครับ เลื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเร่ง speed ได้นะครับ นะฮะจะได้สูงสุดที่ สอง เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าเราจะเอานิ้วขยายทางขยายแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถดูได้ละเอียดขึ้นนะครับ ในการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการดาวน์โหลดไฟล์ออกมาเนี่ยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ กดตรงรูปถังขยะไม่ใช่รูปถังขยะครับรูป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 ดินสอตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับเขาก็จะมีปีกกาขึ้นมาให้เราเป็นกรอบเหลืองแบบนี้นะครับ ซึ่งดึงได้สูงสุดก็คือครั้งละ สิบ นาทีนะครับเนี่ยถ้าเราได้แบบนี้ปุ๊บเรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วกดยืนยัน ตัวแอปเนี่ยก็จะดาวน์โหลดไฟล์ในส่วนนั้นเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่เรานะครับผม อันนี้เดี๋ยวก็รอเขาสักครู่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราจะไม่ดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ เราก็ยังจะสามารถกดบันทึก ได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมว่าฟังก์ชันดาวน์โหลดนี้จะไวกว่านะครับ กับ คือนี้คือเราดูย้อนหลังไปแล้วก็บันทึกไปจนกว่าเราจะได้ ปริมาณข้อมูลที่เราต้องการนะครับ แล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็จะมีการเซฟไป หรือว่าจะกดแคปภาพแบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นปฏิทินนะครับ ว่าจะ ดูวันไหนนะอันนี้ผมก็เพิ่งเริ่มบันทึกนะฮะก็เลยมีวันที่เก้าวันเดียวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดูย้อนหลังนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าต้องการไฟล์ที่มีเสียงด้วยหรือว่าอะไรเนี่ยก็แนะนำระหว่างที่ดูย้อนหลังก็แนะนำให้ลองเปิดลำโพงด้วยนะครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับกล้องตัวนี้นะครับเขาสามารถที่จะซูมได้นะครับเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับเป็นซูมแบบดิจิตอลนะครับ กดตรง direction ตรงนี้นะครับเขาจะมี zoom in เข้าไปนะครับ กดเข้าไป นะครับเขาจะซูมเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ จะอยู่ที่ สาม เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยกล้องความละเอียดสี่ล้านเนี่ยก็จะเป็นการซูมแบบดิจิตอลไม่ได้ซูมจากเลนส์นะครับ ภาพก็ยังให้ความคมชัดอยู่นะครับผมอันนี้ สาม เอ็กซ์ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม สาม เอ็กซ์ นี้ก็ถอยออกมาได้นะครับ ก็กดยิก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 แบบนี้ออกมานะครับ หรือว่ากดแช่ก็ได้นะครับเอาแช่ไม่ค่อยไปนะครับ ก็ต้องกดตึ๊กตึ๊กตึ๊กนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับของกล้องรุ่น ดับเบิลยู ไอ โอ ที หนึ่งศูนย์ห้าห้า เอฟ ขีด บี สี่ ตัวนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ หากว่าลูกค้าท่านไหนนะครับติดปัญหาในการใช้งานนะครับ ก็สามารถต่อเข้ามาสอบถามก็ได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอด แอส ไอ WATASHI ซี ซี ที วี นะครับ หรือโทรเข้ามาได้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับ ก็จะมีช่างเทคนิคคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ